ราหูถีบก่อนย้ายร้ายหรือดี ซินแสหมิงมาแล้วครับทักทาย FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับราหูจะย้ายในวันที่ 17 ตุลาคมนี้แต่ราหูนั้นจะถีบก่อนย้าย นะครับเป็นคุณสมบัติเป็นอัตลักษณ์พิเศษของราหู คำว่าถีบก่อนย้ายนั่นนะครับนึกภาพ Spider Kick ก็ได้นะครับสไปเดอร์แมนนะฮะนั่นแหละเอ๊ะราหูหรือสไปเดอร์แมนกันแน่เนี่ย นะครับและในครั้งนี้จะเป็นของชาวลัคนาราศีธนู ในความหมายตรงนี้นะครับถีบก่อนย้ายอธิบายเพิ่มเติมว่ามันเหมือนกับมันมีสิ่งเกิดขึ้นซ้ำๆกันหรือสิ่งที่บังเอิญเกิดขึ้นด้วยฤทธิเดชด้วยคุณสมบัติของดาวราหูแต่จะดีหรือไม่ดีนั้นสุดแล้วแต่ลัคนาราศีที่ต่างกันไป อย่างของชาวลัคนาราศีธนูกับ4ข้อตรงนี้ข้อที่1ก็คือ คุณจะมีโชคดีแน่ๆในเรื่องของเงินอสังหาริมทรัพย์ นะครับจู่ๆก็มีโอกาสนะครับคิดอยากจะได้นู่นได้นี่ขึ้นมาแล้วพอมีการติดต่อเข้ามาแล้วมันก็มีความสำเร็จได้โดยง่าย นะครับหรือจู่ๆมันได้อะไรแบบฟลุกๆเข้ามาในเรื่องของการเงิน 2. มีโอกาสจะต้องเดินทางเพราะงานเพราะราหูที่ย้ายตรงนี้ไปอยู่ในเรือนพันธุเล็งไปยังเรือนการงาน มีโอกาสต้องเดินทางเพราะงานหรือต้องเดินทางบ่อย ซึ่งก็ส่งผลดีอีกเหมือนกันเพราะว่าได้เงิน นะไอ้ข้อที่1กับข้อที่2เนี่ยมันอาจจะเชื่อมโยงกันแต่ผมขออธิบายให้ฟังตรงนี้ก่อนว่าคำว่าราหูถีบ นะครับดีหรือร้ายเนี่ยนะครับมันอ่านจากราหูแล้วจำเป็นต้องอ่านจากดาวที่สัมพันธ์กับราหูถึงกับราหูถึงกับลัคนาด้วย จึงเป็นที่มาของข้อที่3นะครับบอกว่ามีโอกาสที่จะมีอาชีพหรือมีลู่ทางอะไรใหม่ๆเข้ามาอาจจะเป็นจ็อบพิเศษจ็อบเล็กจ็อบน้อยข้อ3นี่ยิ่งเด่นมากๆเลย เด่นจริงๆนะครับด้วยคุณสมบัติต่างๆตรงนี้แหละที่ผมได้พยากรณ์ให้ฟังตรงนี้ล้วนแล้วแต่มาจากราหูดาวอื่นก็มีส่วนผสมอยู่บ้างที่กลมกล่อมไม่ว่าจะเป็นพฤหัสหรือดาวศุกร์ ดาวพุธอะไรก็ตามแต่ราหูถีบตรงเนี้ย3ข้อเนี้ยเด่นชัดที่สุดและอีกข้อหนึ่งที่เด่นชัดที่สุดอีกข้อหนึ่งก็คือ มีโอกาสพบรักต่างวัย นะสำหรับราหูที่ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ นะครับโหราศาสตร์นั้นลึกลับซับซ้อนนะครับจำเป็นต้องอ่านในหลายๆแง่มุม ชาวลัคนาราศีธนูจึงมีโอกาสจะได้พบรักต่างวัยนะฮะเช่นแก่อ่อนกว่าหลายปีแก่กว่าหลายปี หรือพบรักโดยบังเอิญก็ได้นะครับมันแปลความหมายออกไปได้ในหลากหลายทิศทางนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วต้องบอกว่าเป็นการถีบที่ส่งผลในทิศทางที่ค่อนข้างจะโอเค นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ซึ่งในความหมายที่ซินแสหมิงพยากรณ์ให้ตรงนี้นั้นนะครับค่อนข้างที่จะเด่นชัดอยู่ไม่น้อยทีเดียวนะครับสำหรับราหูถีบก่อนย้ายร้ายหรือดีตรงนี้ อธิบายมาถึงตรงนี้แล้วขอเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งนะครับนะหลายๆคนที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย มี plan มีอะไรไว้ก่อนหน้านี้หลายอย่างแต่มันทำสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยราหูกับพฤหัสเนี่ยมันอยู่ด้วยกัน อยู่ในตำแหน่งตรีโกณถึงลัคนาแต่เมื่อราหูย้ายออกมาเนี่ยถีบออกมาแล้วเนี่ยเหลือพฤหัสดวงเดียวเพียวๆเนี่ยเป็นราชาโชคตรีโกณถึงลัคนาราศีธนูเนี่ย โอกาสความสำเร็จต่างๆนะจะยิ่งเข้ามาดีมากเป็นทับเท่าทวีคูณเลยคุณไปดูเหอะนะแต่ผมพยากรณ์ดวง12ลัคนาราศีช่วงราหูย้ายทั้งหมดให้ไปตั้งนานแล้วอันนี้มาพยากรณ์พิเศษให้ช่วงที่ราหูถีบนะพิเศษให้สำหรับสมาชิกFC ที่น่ารักของซินแสหมิงทุกท่านนะครับฟังกันให้จุใจเลยนะครับก็ถือว่าเฮงพอสมควรทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีธนู สำหรับท่านที่สอบถามมานะครับไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok Facebook Fanpage หรือทาง YouTube นะครับต้องการปรึกษานะครับฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคารคอนโดจัดบ้านจัดฮวงจุ้ยอย่างไรให้เฮงให้ปังฮวงจุ้ยกำลังจะเปลี่ยนจากยุค8เป็นยุค9แล้วนะครับจำเป็นต้องจัดบ้านให้มันเฮงให้มันปังไม่ว่าจะจัดบ้านที่อยู่อยู่แล้วหรือว่าจะซื้อบ้านใหม่สำคัญมากๆนะครับหรือท่านที่ต้องการปรึกษาโหงวเฮ้งบนใบหน้าหรือดวงชะตาส่วนตัวติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line Official ID @masterming6666 ที่ขึ้นไว้ตรงนี้ครับนะครับเดี๋ยวแอดมินนะครับเจ้าหน้าที่ประสานงานเขาจะแจ้งรายละเอียดให้ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ